เขาว่านายกเศรษฐาบ้ามึง
ไม่บ้านี่เกษตรอนาถาทวีหนี้สินน่ะฮะ แล้วไม่ติดกันทั้งแผ่นดินเหรอเนี่ย
ไม่รู้แต่กูว่าน่าจะดีขึ้นได้รัฐบาลใหม่นี้มึงเข้าใจไหมเพราะว่าเป็นประชาธิปไตยนั่น
ไหนประชาธิปไตยมาจากไหนล่ะไอ้แก้วเผด็จการชัดๆเอออันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้ามารวมกันมึงคิดดูสิประชาธิปไตยที่ไหนพรรคอันดับหนึ่งเป็นฝ่ายค้านอยู่นู่นประชาธิปไตยไงอ่ะ มึงเคยได้ยินไหมที่เพื่อไทยเคยลั่นวาจาไว้ตั้งแต่หาเสียงฮะจนถึงได้คะแนนอันดับสองว่าจะไม่จับมือกับลุงเราจะไม่เอาลุงฮะแล้วฝ่ายลุงบอกว่าเราจะไม่เอาระบอบทักษิณนี่มึงเห็นไหมว่าเขามารวมหัวกันโกงร่วมหัวกันกินร่วมกันแบ่งร่วมกันปันร่วมกันคอร์รัปชันแล้วมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม คนเราถ้าเมื่อไม่มีสัจจะแล้วจากการไม่มีสัจจะแล้วมันจะกลายเป็นสัตว์ ไอ้พวกสัตว์
มึงก็ต้องเข้าใจด้วยแหละทองคือประเทศมันเข้าสู่ทางตันมึงเข้าใจไหมคือเพื่อไทย <laughs> เขาจับมือกับก้าวไกลแล้วว่าจะจัดตั้งรัฐบาลแต่เนื่องจากว่า <laughs> คือสวเขาไม่ยกมือให้มันก็เลยไม่ผ่าน
มาติดบ้าอยู่ที่ไอ้พวกสวอุบาทบางคนนั่นแหละห่าเอ้ยกูเกลียดจริงแกจะตายโหงพูนโลงเลยอย่างบ้าอำนาจ
มึงพูดได้ดีไอ้ทอง
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวใครกูพูดเพื่อประชาชนเจ้าประคุณรุนเจ้าเอ้ยทำไมมะเร็งที่อยู่ในตัวชูวิทย์มันไม่ไปกินตับกินปอดไอ้พวกสวอุบาทบางคนนั้นวะยังแน่ แต่กูถือว่าก้าวไกลไม่ขาดทุนอะไรหนึ่งไม่ต้องซื้อเสียงมาเสียงได้มาจากความบริสุทธิ์ถึงเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรฮะสี่ปีนี้สบายๆคือว่าเอาพรรษาไว้ก่อนสมัยหน้าก็ว่ากัน
ไม่แน่นายทองถ้าเพื่อไทยทำงานดี <laughs> ได้ตังมาให้ประชาชนเยอะๆเดี๋ยวคนไทยก็ลืมทีนี้คนกลับไปเลือกเพื่อไทย
ไอ้นั่นก็ไม่ว่ากันมันแล้วแต่วาสนาแล้วแต่คนจะชอบแต่การมีสัจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดรู้ไหมสวบอกว่าที่ไม่โหวตให้กับก้าวไกลเพราะไม่ถอยหนึ่งหนึ่งสองถึงแม้จะถอยหนึ่งหนึ่งสองมันก็ไม่โหวตให้อยู่ดีมึงเชื่อกูทีสิแก้วเพราะฉะนั้นพูดแล้วพูดอะไรทำอย่างนั้นถอยก็คือถอยไม่ถอยก็คือไม่ถอยมันชัดเจนให้มันชัดเจน จะโทษสวฝ่ายเดียวกูก็ไม่โทษเพราะคนที่แต่งตั้งสวนี้ขึ้นมาก็คือผู้มีอำนาจเผด็จการของรัฐบาลเก่ามันก็ใช่ไหมใครเกลียดก็ไม่ต้องดูแต่กูรักประชาธิปไตยเขาเผื่อไว้แล้วคือเขาเผื่อว่าคะแนนเขาอาจจะไม่เต็มที่เพราะเขาไม่ค่อยได้ทำผีอะไรเท่าไหร่ ถ้าคะแนนไม่เต็มที่ก็เอาสวมาช่วยคือถ้าพรรคอื่นชนะแล้วก็ถ้าสวไม่ยกมือให้ก็ไม่ได้เป็นมึงเห็นไหมที่มันยุ่งเหยิงกันหมดเพราะอะไรอ่ะแต่ถ้ากูเป็นพรรคเพื่อไทยนายแก้วนะกูจะไม่ไปจับมือกับลุงถึงได้เป็นนายกกูก็ไม่เอา
ทำไมไม่เอาไอ้ทอง
มึงไม่จำเลยแก้วคนเราเจ็บแล้วต้องจำสิ
<laughs> โบราณเขาว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรใช่ไหมล่ะน้องโถ
ไม่รู้แต่ว่าแม่กูตายมึงทำบุญเท่าไหร่อะทองเดี๋ยวสิ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรทองเอ้ย
แต่มันต้องคิดด้วยสิสมัยปีห้าเจ็ดมึงเห็นไหมยิ่งลักษณ์ประยุทธ์ไล่ไปเหมือนหมา เมื่อตอนทักษิณสุเทพไล่ไปเหมือนหมาแล้วให้เศรษฐามานั่งกราบประยุทธ์อยู่คูคูคูมาช่วยเป็นครูสอนให้การทำงานกับการเป็นนายกรัฐมนตรีแนะนำในแต่ละรุ่นพี่ยัดแตดแม่กูทำไม่ได้กูไว้ แล้วนักการเมืองส่วนใหญ่นี่มึงสังเกตนะแก้วฮะมันเก่งกว่าดาราชิบหายมันแสดงละครในชีวิตจริงมันหลอกประชาชนยิ่งกว่าอะไรหลอกยิ่งกว่าผีซะอีกกูยอมรับ หมอผีที่ไหนปราบนักการเมืองอัปรีบางคนนี่ได้สักทีประเทศชาติจะได้ดีขึ้น
ค่อยพูดยอดทองรอดูผลงานรัฐบาลนี้ไปก่อน
ไม่รู้คนอื่นแต่ถ้ากูคนไหนที่โกหกกูแล้วกูไม่ค่อยเชื่อแล้วกูเจ็บแล้วจำกูถือว่าคนที่โกหกแล้วกูไม่เชื่อกูดีใจที่ณัฐวุฒิยังถอนตัวออกมาทันณัฐวุฒิบอกว่าไม่ไปนินทาพรรคเก่าบ้านเก่าที่เคยอยู่แต่ว่าจะไม่ขอทำงานร่วมฮะนี่แหละคือลูกผู้ชายมันต้องชัดเจนเพราะแกเป็นผู้ช่วยหาเสียงและแกพูดไว้ชัดเจนเลยในเวลานั้นมึงเข้าใจไหมมันต้องรับผิดชอบแบบนี้มึงเข้าใจไหม มึงดูนักวิเคราะห์ต่างๆระดับศาสตราจารย์คาดผิดกันหมดขนาดกูคิดก็ยังผิดกูคิดว่าประวิตรนุ่นได้เป็นนายก นี่ถ้าได้ประวิตรเป็นนายกสนุกนี่แก้ว
มันสนุกตรงไหนได้ประวิตรเป็นนายก
ไม่รู้กูถือว่าไม่เครียดว่าได้หัวเราะกันน่ะจะจนจะยากกูไม่เกี่ยวแต่ได้หัวเราะแน่
<laughs> เรียกหัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่หัวเราะได้ไงนายกหงายหลังวันหนึ่งสามหนน่ะ ขนาดพวกเขาเองก็ยังหักหลังกันได้เลยมึงคิดดูทีแก้วฮะ เราแค่ประชาชนนี่เขาจะมาจริงใจอะไรอ่ะนนประชาธิปัตย์เห็นไหมแตกก็เป็นสองกลุ่มสองพวกเลย ไม่รู้อะไรนี่กูดูดูมั่วหมดแล้วในการเมืองไทยนี่เห็นไหมชลน่านบอกว่าออกมารับผิดชอบอ่าเพื่อที่จะลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วมาเป็นรัฐมนตรีใครก็อยากลาออกถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะลาออกจากเด็กปั๊มมาเป็นเจ้าของปั๊มกูก็อยากลาออก
แต่จริงๆแล้วคือสิทธิพิเศษก็น่าจะให้ท่านเพราะว่าท่านนายกทักษิณนี่เคยทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติไว้มากมายท่านเคยทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมือง
ไอ้นั่นกูไม่เถียง
เออหนึ่งปราบยาเสพติดอ่าสองหมู่บ้านล้านล้านที่เห็นได้ชัดแล้วสามสิบบาทรักษาทุกโรคหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลสินค้าโอท็อป หลายๆอย่างที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติก็เหมาะสมแล้วที่ได้รับสิทธิพิเศษ
อ๋อมันไม่เกี่ยวกันแหละความดีที่ทำแล้วก็คือความดีไอ้ความเปรตคือความเปรตสิทธิพิเศษแยกกันให้ออกจริงนักโทษก็คือนักโทษสิเข้าใจไหมพระต้องอยู่ในโบสถ์นักโทษต้องอยู่ในคุกมันจะไม่มีความสุขเหมือนกันได้ยังไงมันไม่ได้สิ
เออเมื่อมันเกิดขึ้นอย่างนั้นเดี๋ยวก็เอาไปตามนั้นก่อนอย่าไปคิดอะไรมากปวดหัวดูเพื่อความบันเทิง
นี่คนเบื่อการเลือกตั้งไอ้แกรู้ไหมตอนนี้คนเขาเบื่อการเลือกตั้งเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่ที่เลือกตั้งไปแล้วมันไม่ได้เป็นน่ะมึงเข้าใจหรือเปล่า
เออกูเข้าใจแล้วแหละ
ทีนี้ถ้ายังมีสวสรรหาสมัยหน้าไม่รู้คนจะออกไปเลือกตั้งไหมนั่นทีนี้คนจะออกไปประท้วงเหมือนสมัยก่อนเขาไม่มีตังค์อ่ะเพราะมันทำเราลำบากมากี่ปีแล้วอ่ะคิดดูดิคิดดูเลย
เออเอออย่าดังไอ้ทองเดี๋ยว <laughs> ตำรวจมาเดี๋ยวมั่วอีก
ไอ้แกมึงสงสารกูมึงอยู่กับกูนะน้าโตน้องโตนะน้าโต
<laughs> แล้วเรื่องอะไรมาชวนกูอยู่คุกอ่ะถ้าสร้างบ้านราคาเจ็ดแปดล้านมาชวนอยู่กูพอได้อยู่อันนี้มาติดคุกแล้วชวนกูอยู่กูจะอยู่ทำบ้ามึงเหรออยู่ในคุกอากาศก็เปลี่ยนข้าวเหนียวทุเรียนก็ไม่ได้กิน
เอาอีกแล้วบ้าแต่จะแดกไอ้น้ำกะทิทุเรียนนั่นแหละแล้วนู่นใครเฝ้าศพแม่มึงอยู่ไอ้โต
น้องๆมีอ่ะกูไม่ได้เกิดมาคนเดียวทีอ่ะนี่วัวแกงก็ไม่พอต้องไปหาวัวอีก
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่ไหนอ่ะขโมยดิเอาที่ไหนมาซื้ออ่ะกูไม่ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเดียวกูต้องขโมยดิ
น้าแก้วนะโตนะอยู่กับกูนะน้าแก้วนะโตนะ
แล้วจะอยู่ได้ยังไงกูไม่ได้ทำผิดในคุกคนไม่ผิดเขาไม่ให้อยู่
ไม่ผิดได้ยังไงมึงก็มีความผิดตำรวจอยู่ไหนตำรวจมานี่ก่อนครับตำรวจครับตำรวจมานี่ก่อนตำรวจ
อะไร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 
ไอ้พวกนี้สองคนมันด่าแม่คุณมันว่าแม่คุณเหี้ยมันว่าแม่คุณอุบาทมันว่าคุณรีดไถหมวกกันน็อกชาวบ้านชาวบ้านจนจะตายไม่มีจะแดกก็ยังจับมันหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นมันด่าโคตรพ่อโคตรแม่ท่านเลยอย่างนี้มากมายที่ผมจำไม่ได้
<laughs> ไหนไอ้ทองแล้วกูพูดเมื่อไรอ่ะบ้าแล้วกูดู
ไม่พูดได้ไงมึงด่าแม่ตำรวจเมื่อกี้นี่
ว่าไงมึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแก้วครับ
มึงด่าแม่ตำรวจเหรอฮะด่าใช่ไหมดีอยู่ในคุกเนี่ยไม่ต้องไป
แล้วไหนกูไม่เคยด่าใครทีอ่ะกู